พี่ขับมายังไงฮะ
ก็เราก็มาตามกันมาเนี่ยแล้วก็จะไม่เบรกไฟแดงครับผม
อืม
เราก็ชะลอนี่คันนี้ก็ เหมือนเบรกแล้วแต่ว่าเหมือนจะระบบ เบรกหางเขา มันช้าไปหน่อยหนึ่ง
อืมอืม
ทำงานช้ากว่าตัวแม่ตัวแม่เขาจะจับอยู่ก่อน
อืม
แล้วนี้พอข้างหลังยังไม่เบรกก็มันก็ดัน
อืมอืม
เกิดอาการดันแม่เขาเสียหลักก็หมุนเลย
คือถ้าเราไม่เบรกนี่อาจจะเสียหายยิ่งกว่านี้ใช่ไหม
ก็ถ้าชนผมด้วยก็น่าจะเสียหายเยอะครับ
อืม
บางทีก็คนขับก็น่าจะเป็นเยอะอยู่
อ่าอ่า
กับผู้บาดเจ็บอีกคนหนึ่งผู้โดยสารอีกคนหนึ่ง
แล้วเบื้องต้นเนี่ยเราจะไปไหนอ่ะ
เราจะไป
อ่า
ไหน เราจะไปจันทบุรีครับ
อ่าคือขนส่งของเอาไป
ครับเอาไปลงที่ค่ายทหารเนี่ย
อ่าอ่าครับผม